ส้มตำหลังตลาด เป็นร้านส้มตำที่ตั้งอยู่ในตลาดเก่าหัวตะเข้ โดยคุณอุทัยได้พูดคุยและเล่าถึงที่มาของชื่อร้านว่า เป็นร้านส้มตำที่อยู่บริเวณหลังตลาด จึงใช้ชื่อว่าส้มตำหลังตลาด ซึ่งเจ้าของร้านนี้คือ คุณชวลิตสัตย์ธรรมสกุล ผู้ที่เป็นเจ้าของเดียวกับร้านสี่แยกหัวตะเข้ รายการอาหารของทางร้านจะเกี่ยวข้องกับส้มตำ ไก่ย่าง น้ำตก ลาบ ต้มแซ่บ และยำ ส่วนรายการอาหารที่แนะนำของทางร้านคือ ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูม้า และส้มตำกุ้งสด สุดท้ายคุณอุทัยฝากเชิญชวนให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในตลาดเก่าหัวตะเข้ และอย่าลืมแวะมาด้านหลังตลาด เพื่อมาทานส้มตำของที่ร้านสำหรับร้านส้มตำหลังตลาดจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม และจะปิดทุกวันพฤหัสบดี หากใครเข้ามาท่องเที่ยวในตลาดเก่าหัวตะเข้ก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ